ใช้พระเจ้าด้วยของประทานที่เรามีอยู่ได้ และพระเจ้าก็โปรดปรานด้วยเวลาที่เราใช้ของประทานที่พระเจ้าให้ พี่น้องอย่าลืมนะครับพระเจ้าให้เราเนี่ยไม่เท่ากันนะ บางคน1บางคน2บางคน3บางคน5แต่พระเจ้าโปรดปรานมากเวลาที่คนที่ มีและใช้ของประทาน มีแล้วก็ใช้ไม่ได้ไปฝังดินพี่น้องจำได้ไหมครับพระคัมภีร์บอกเลยว่าคนที่เอาไปฝังดินพระเจ้าบอกว่าไอ้ข้าชาติชั่วแม่ ไปเถอะไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ที่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ลำบาก นี่เป็นอันหนึ่งที่เกิดขึ้น ผมได้มีโอกาสได้คุยกับทีมประสานงาน ก่อนที่นั้นนะผมบอกทีมประสานงานว่าพี่น้องเชื่อเปล่าครับ ในแต่ละอาทิตย์ มีพี่น้องเนี่ยผมประมาณสัก3 หรือ 4 คนมาให้ผมอธิษฐานเผื่อตรงลานข้างล่างเนี่ยนะครับฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้างอาจารย์อธิษฐานหน่อยเถอะ เนี่ย ลูกชายเกเรมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงอาจารย์อธิษฐานเผื่อหน่อยได้ไหมครับเราก็อธิษฐานอาจารย์ ดิฉันเนี่ยไปตรวจ หมอบอกมันไม่ค่อยดี รอผลอีกเดือนหนึ่งอาจารย์อธิษฐานเผื่อหน่อยได้ไหมครับ เราก็อธิษฐานเผื่อผมพูดกับพี่น้องว่า คนที่มีของประทาน แบบนี้อยู่ที่ไหน โอ้อาจารย์เนี่ยฉันทุกข์ใจมากเลย คนที่มีของประทานหนุนใจอยู่ที่ไหนครับ ผมบอกว่ามีแต่พี่น้องแฝงอยู่ไม่กล้าใช้ ผมเลยบอกทีมงานว่าผมขอให้ พี่น้องเนี่ยมายืนช่วง 9:30 ถึง 10:30 ทุกวันได้ป่ะทุกอาทิตย์เพราะอะไรครับต้องการเจอสมาชิก ผมบอกผมอยากเจอสมาชิกตอนมาเช้าและก็ตอนส่งกลับ อย่างน้อยถ้าก็เจอเรา ที่เป็นทำงานอภิบาลศิษย์มาอาจารย์อธิษฐานเพื่อนนะเราอธิษฐานผมว่าบรรยากาศดีออก บรรยากาศดีออกเรามาอยู่เราอยากเจอคนที่เรารู้อยู่เมื่อมีปัญหาเราอธิษฐานกันขอพระเจ้าช่วย พี่น้องครับผมถามว่าสนุกไหม สนุกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงและเมื่อเข้ามาพี่น้องครับคนที่มีของประทานอยู่ที่ไหนแต่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าใช้รับใช้พระเจ้าด้วยของประทานที่ท่านมีอาเมนไหมครับ อาเมนไหม มันสนุกใช้ของประทานที่พระเจ้าให้เราเนี่ยแหละครับรับใช้พระเจ้าแล้วมันมีความสุข แต่บางอย่างเราก็ต้องยืนอยู่ในบทบาทผมขอบคุณพระเจ้ามีอาทิตย์หนึ่งกลับมาอาจารย์ขอบคุณพระเจ้าเลยอธิษฐานเบอร์คุณยายคุณยายดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวแข็งแรงขึ้น พี่น้องครับนี่คือสภาพของคริสตจักร และเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก จำเป็นมากที่เราจะบอกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ผมอยากหนุนใจพี่น้องว่ารับใช้พระเจ้าด้วยของประทานที่ท่านมีจะมีความสุขที่สุดในชีวิตของท่านเอง ผมให้พี่น้องดูอันหนึ่งนะครับ เวลาที่ท่านค้นพระคัมภีร์เนี่ยนะครับเราดูว่ามีของประทานอะไรบ้างเนี่ยผมค้นจากพระคัมภีร์เนี่ย4ตอนด้วยกัน นะครับ จะไปตรงนี้เร็วนิดนึงนะครับ คือของประทานเนี่ยเท่าที่ค้นอยู่นะประมาณ25นะครับจากพระคัมภีร์เนี่ย4ตอนด้วยกัน โรมบทที่12ข้อ6 1โครินธ์ บทที่12ข้อที่8ถึงข้อที่10เนี่ยนะครับ จนมาถึงเอเฟซัสบทที่4ข้อที่11แล้วก็1เปโตรบทที่4ข้อ7ถึงข้อ10ไปค้นได้เลยครับนี่คือของประทานที่ปรากฏขึ้น ในคริสตจักรในเมืองโครินธ์ และที่อาจารย์เปาโลพูดถึงไม่ใช่ในเมืองโครินธ์อย่างเดียวครับในสมัยคริสตจักรรุ่นแรกในเวลานั้นมีการใช้ของประทานมากมายในคริสตจักร ผมอยากเห็นคริสตจักร เมื่อตอนที่พี่บกครีอยู่นะฮะพี่บกครีเนี่ยผมว่าท่านพี่บกครีมีของประทานในการพูดภาษาแปลกและแปล เวลาเสร็จนมัสการพระผมอยากได้ยินถึงสิ่งที่พระเจ้าเผยพระวจนะ ผมอยากได้ยินภาษาแปลกๆและแปลภาษาแปลกๆเกิดขึ้นในท่ามกลางขณะที่เรานมัสการพระเจ้าพี่น้องไปดูบทที่14อาจารย์เปาโลบอกว่าเวลามีการพูดภาษาแปลกให้พูดทีละคน พูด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 แล้วก็เวลาแปลทีละคนไม่เกิน3คน มีการใช้ของประทานเกิดขึ้นในคริสตจักร มากมายทีเดียวพี่น้องครับ มีการวางมือรักษาโรค มีอิทธิฤทธิ์ สิ่งเหล่านี้พระเจ้ามอบให้กับเราแล้วอาเมนไหมครับ มอบให้กับเราแล้วแต่ละคนมีพี่น้องครับแต่วันนี้ผมถามผมว่าอยู่แต่ผมว่าพี่น้องไม่กล้าใช้มากกว่า กล้ากลัวกลัวกล้ากลัวเดี๋ยวกลัวใช้ผิดใช้ถูกใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมอยากหนุนใจพี่น้องครับใช้ของประทานที่ท่านมี ใช้ของประทานที่ท่านมีรับใช้พระเจ้าด้วยของประทานที่ท่านมี แล้วท่านจะมีความสุขที่สุดในชีวิตของท่านเอง คนที่มีของประทานประกาศนะครับผมว่าประกาศ จริงๆนะครับประกาศ คนที่มีของประทานในกัน ความเชื่อเราต้องการเหมือนกันพี่น้องครับ เราต้องการคนที่ปฏิบัติ เราต้องการคนที่สอน เราต้องการคนที่เตือนสติถูกไหมครับคริสตจักรต้องการสิ่งเหล่านี้หมด และผมอยากจะพูดกับพี่น้องว่า ขอพระเจ้าช่วยเรา รับใช้พระเจ้า ด้วยของประทานที่เรามี และเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเรา ตอนที่ผมสอนวิชานี้นะครับในชั้น ศูนย์อบรมเนี่ยผมสอนอยู่หลายวิชา แล้วก็ผมก็ให้นักศึกษาเนี่ยไปสำรวจว่าเอ๊ะทำไม สมาชิกไม่รับใช้พระเจ้า ผมส่งแบบฟอร์มไปให้เขาเนี่ยนะครับ ประมาณสัก100ตอบกลับมาเนี่ย 80% พี่น้องเชื่อไหมครับไม่รู้ว่าตัวเองมีของประทานอะไร นี่กลายเป็นปัญหานะครับ คริสเตียนบางคนไม่รู้ว่าฉันมีของประทานอะไร พอไม่รู้ปั๊บมีกิจกรรมปั๊บมีงานรับใช้พระเจ้าปั๊บเราก็เลยเฮ้ยจะทำจะเข้าช่องไหนดี เอ๊ะเราจะทำอะไรดี เอ๊ะเราจะช่วยยังไงดีเพราะเนื่องจากเราไม่รู้ว่าเรามีของประทานอะไร เพราะเนื่องจากว่าเราไม่รู้เรามีตะลันนี่พอจะทราบนะครับต้องการทำอาหารเราก็ไปช่วยอาหาร แต่บางอย่างไม่นะครับเราไม่รู้ว่าเรามีของประทานอะไร เราก็เลยนั่งเกร็งเราก็ไม่รู้สึกว่าจะเข้าช่องไหนเนี่ยได้ดี พี่น้องครับบางทีเราอาจจะเหมือนวันนี้เอ๊ะ ฉันนี่มีของประทานอะไร ฉันเนี่ยมีของประทานอะไร ผมจะไม่ถามนะว่าท่านมีของประทานอะไร แต่ผมแนะนำพี่น้อง5ประการ ประการที่1พี่น้องครับ ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยค้นจากพระคัมภีร์ ดูว่าพระคัมภีร์เนี่ยปรากฏมีของประทานอะไรบ้างที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะครับ มีสักกี่อย่าง แล้วถ้าไม่แน่ใจพี่น้องครับถามคนที่รู้สักหน่อยนึง ว่าคนที่มีความรู้เนี่ยเรื่องของประทานเนี่ยนะครับ ที่เขาถนัดเนี่ยนะครับลองไปถามสักหน่อยนึงว่า ฉันไม่แน่ใจว่ามีของประทานอะไร พี่ลอง ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าวางมือคนแล้วพี่น้อง10 คนน่ะ หายสัก8หายเอาไม่ต้องหาย8แล้วหายสัก5เนี่ยนะพี่น้องผมว่านะ พี่น้องน่าจะปรึกษาคนที่มีของประทานในการวางมือรักษาโรค คนที่คิดว่าฉันมีของประทานในการพูดภาษาแปลกๆหรือเปล่า และแปลไหม พี่น้องครับบางทีจำเป็นที่จะต้องไปถามคนที่มีความเข้าใจแบบนั้น ขอพระเจ้าช่วยเรา พี่น้องครับบางทีเนี่ยเราไม่อยากรู้เพราะว่า ผมไม่อยากใช้คำว่าพี่น้อง ไม่อยากรับใช้พระเจ้านะครับแต่บางทีเนี่ยผมคิดว่าบางทีเราไม่ใส่ใจมากกว่า โปรแกรมโบสถ์มีก็มีไปเถอะไม่เป็นไรฉันเนี่ยขอมาแค่นี้พอนะครับคิดว่าไม่อยากคิดมุมนี้นะครับแต่ผมพูดกับพี่น้องว่าบางทีเมื่อเราไม่รู้จักของประทานของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่จัดเวลาของเราในการรับใช้พระเจ้า พี่น้องครับประการที่สองที่ผมอยากฝากพี่น้องที่นี้อธิษฐานครับ พระองค์เจ้าข้าลูกอยู่อย่างนี้ลูกไม่พอใจอ่ะลูกอยากจะรับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าถ้าลูกขอปลาเนี่ยพระเจ้าให้ปลาแน่นอนครับขอขนมปังเนี่ยพระเจ้าให้ขนมปัง ถ้าท่านขอพระองค์เจ้าข้าลูกอยากรู้ลูกมีของประทานอะไรขอพระเจ้าประทานให้ผมบอกกันเลยว่าพระเจ้าเนี่ยจะประทานให้ท่านเนี่ยมีของประทานที่พระเจ้าให้ ไม่ใช่ของประทานการรักษาโรคนี่มีแต่คนพิเศษเท่านั้นนะครับหรือคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าผมว่าพี่น้องเข้าใจผิดนะฮะ พระเจ้าเนี่ยบางทีให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานและเรารู้ว่านี่เป็นความสามารถพิเศษที่พระเจ้าให้เรา แล้วเราก็ใช้เพื่องานของพระองค์ ขอพระเจ้า อธิษฐานขอพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเรา เพื่ออะไรครับประโยชน์แก่กันและกัน อันที่สองที่ผมอยากให้พี่น้องอันที่สามอยากให้พี่น้องสังเกตพี่น้องลองทำดูครับ ลองทำดู ผมบอกกับพี่น้องทีมประสานงานนะครับนี่ก็อ้างเยอะหน่อย ถ้า